จบเพลงนี้สักก่อนจะกว่าเสียทางล่ำสตีโอ้ยเอาขอเสียงลูกหลานคุณพ่อเหลี่ยมเฮาเนี่ย เอ้ย แต่มันตั้งจิตตั้งใจสักคุณแม่เสงี่ยมพร้อมด้วยญาติพี่น้องลูกหลาน คุณพ่อสารวัตรเยี่ยมกับเต็มอกเต็มใจ เอามาขึ้นต้นมาได้ก่อน ฮะ เพลงไอ้หนุ่มอุบลวิเพิ่นขอเพลงบ่เปลี่ยนฮักอีหลีฮักอีเหลียนพะนะเพิ่นต้องขอเพลงไอ้หนุ่มอุบลสักตัวเนาะ เออที่หลังขอเพลงนี่ขอขึ้นต้นให้ได้ไหม ฮะ เพลงไอ้หนุ่มอุบลกับว่าว่า ไอ้หนุ่มอุบล เงาเหลือทนสาวบ่ได้เบิ่งย้อนบ่บุญอายบ่เถิกพอให้ได้ มีคู่คือเขา สำเนียงภาษาก็แปลกไปจากหมู่ยามเบาดอเด็กดอเรือต่างเขาสาวใดฟังเฝ้าหันดังสายแสนดีใจเดือที่ได้มาอาสาเคียงข้างบอกสิมา ซอยดังลบความเหงา ให้อายทิ้งไป เว้าจริงบ่นอ หรือเพียงดอให้อายดีใจสาธุแม่ คนไข้ อย่าตัวให้อายเธอเดือคนดี สิฟอนอีหลี หรือพากันมาฟอนเล่น ตัวให้ลองแล้วบ่เห็นทิมอายไป หายมิดสีลี หากแม่ลูกอ่อนจริงใจ ให้พากันฟ้อนหอดตีสามตีสี่ย้อนว่าอายคนนี้นานๆมาทีคิดฮอดหลายๆให้เป็นสีตน
ให้อ้ายเหลือตน
เอามันบกขวางกัน ให้เป็นสีตน
เจ้าอย่าบอกคือจะพาอยู่ถึงโลกที่ผ่านไปแล้วหลายทอ
โอ้ย เหลียตนนี่ไหม เออพี่น้องวัฒนธรรมทางพ้นภาษาเพิ่นกสิบอกไปเพียงนั้น ให้หางเคียงหีตน ขอเสียงคนเป็นตาหีตนนะครับ โอ้ยสมาลายคักแน่แท้ครับผม ให้น้องฮิตนคนอุบลเนี่ยเดือนองลาเป็นน้ำวาสนาอายเกิดมาพลาบัวลาย บอกหักอายแล้วคนนี้อย่าทิ้งอายไป อย่าให้อายต้องเสียใจ นอนน้ำตาใดลงสาตา ดิดดิด ให้เป็นสีหีตุนเนี่ยเด้อ สวัสดีได้ล่ำใส่กันในหีตุนเนี่ย
คอยสิหีโตนอยู่ดอกคอยหูความหมายแล้วคอยสิหูหีหีโตนเจ้าหลายๆเจ้าพ่อใจบ่คอยสิหีโตนเจ้า
หีตุนนะนะ ให้น้องฮิตุนคนอุบล แน่เด้อน้องลาเป็นน้ำวาสนา อายเกิดมาพลาบ่ลาย บอกหักอายเด้อคนดี อย่าทิ้งอายไป อย่าให้อายต้องเสียใจ นอนน้ำตาใดลงสองตา ดิดดิด แม่ยายสีแล้วบ่มักบักมีแม่ยายสีแล้วบ่มักบักมีบักมีกันแม่ยายสีแม่ยายสีอยู่ใส่ทั้งนี้ ที่มาลีดจีดจีด เอา ล่องไปใส่ก็ต้องหันกลับมาคือเก่า หันกลับมาหาคุณพ่อคุณแม่รักษาวัฒนธรรมหีดพ้องของเฮา ศิลปะศิลปินแม่นสิมวนซืนปานไหนกะทิมโอบ่ได้ ต้องรักษาไว้ย้อนว่าไม่มีครู ขันครูก็เลียนมาแต่ใสเลียนมาตั้งแต่โอ ขันบ่โอบ่มีบอลใหญ่ก่อน ขันโอนี่มีหลายโอได้ฮะเนี่ยคุณเพี้ยนสี ทั้งโลกก็มีทั้งธรรมก็มี ขันโอทั้งโลกก็จังว่าโลกไอ้โลกโลกกิ่งเวียนวน ยงคือกันละกับลงพ้นอยู่ทางบ้านกกอกเอาคือไปหอดคุณให้เนี่ยโอ้ยขอโทษ เอาปากกดใจคิดถึง เอาอันนั้นมันพญายสาธิตท่องจันทร์ตัวนั้น ถ้าสะก่อนได้ไอ้ทิศ ให้ให้โอจะค้ำสะก่อนพ่อพ่อจะกายเอาเงินไม่เหี่ยมเฮา อ่าอ่าอ่า ข่อยบ่ว่าไปหอมมันทั้งโลกมันสิไปถือกใสมันสิไปถือกสมัยใหม่ โอ้ใส่แก้มสกัดเป็นแวนเอ้ยแก้มเจ้าเป็นแวนแก้มสาวเพ็ญสีก็เป็นสีเป็นแวน ข่อยบ่ว่าดอกข่อยย่านข่อยได้ไปขอนแก่นกาฬสินธุ์หนองคาย ก็เลยเปลี่ยนสักคุณเพ็ญสีเอ้ยเปลี่ยนมาโอใส่แก้มคือกันแหละแต่ว่าผมบ่ว่าเป็นแวนข่อยเรียกว่าปินวินเอ้ยแก้มเพ็ญสีปินวิน ขั้นเอาผัวกี่ฟินนี่มันเห็นมันตองเด้อละนางขั้นเอาผัวกี่ซ่านี่มันซ่ามันซัวขั้นเอาผัวขี่โบกเพิ่นว่าโศกเข้าเดียวเอาทหารบัตรการงานเข่งคัดขั้นจะเอาตำรวจเพิ่นผัดตรวจงานดู บ่ค่อยได้หยังดอกมิแต่มารักษาลูกหลาน อืม เอาพวกคู่ขี่ข้านจ๋าข้านจ่าขั้นจะเอาพอข้าเล่าคิดเงินลำไร เอาผัวให้เจ้าสีดำคือกาเด้อละนะ ขั้นจะเอาผัวหน้าเจ้าสิคือคุยตู้ยามแดดบ่ได้อยู่มาแขนอูอยู่ห้องห้ำมาสลามาเอาผัวหมอแคน มาเอาผัวหมอลำเจ้าอยากสุขสมบูรณ์นี่โกฟิงตีดากทางปากทองก่อนลำทางแอวโกยขึ้นนำทางแอวโกยขึ้นนำอยู่บำบำ เอวกับเอวทฤษฎีเนาะเท่าเนาะภาคปฏิบัติบ่มีเนาะ โอ้ละเนาะ เตยเถินเตยเถินผู้ฟังเอ๋ย หมอลำนี่ต้องสมาธิดีเติบเด้กับสมาธิพอดีล่ำไปบ่ได้เด้ เอาละขึ้นมายกที่สองคุณเพ่นสีเสียงแสนเอ๋ยคันสิเว้าปืนแข้งจบทุกภาษาดอกหลา ลำเขมรกุลาแก้วควนยวนแขกหลานางเอ้ยลำไปหลายนี่กระเตกหัวคิดปัญญานี่บ่มีแล้วขาขาดตกโปกหล่นไปลำใส่คนละบนละเกิดถอดเกิดหาเห็นแต่ไปจากมาลำงานนั้นอีกแล้วมาเลยบอลหลีบ่เก่าเถือยังมีมาลำสำเวียนที่บ้านเดียวสิบเราการทั้งลำการทั้งลำนี่บ่ใส่ก่อนเก่าไม่เอี่ยมเลยไปแต่เมื่อนี้แต่เมื่อนี้สิลำกัดแนวใดคอยโจดโนดแต้มเบตาเลสาดแยมเยยโยกโจกมาลำได้หลายจางวะวาดวงทรงทาเอาแนวใดในกระบอกใดมาโจทย์แก่เปธรรมรับรองว่าทำตามได้หมดตลอดว่าอยากอ้อยอยากกอดเกี่ยวความหอมนำประเภทด้านการล่ำประเภทด้านการล่ำแข้งก่อนแข้งกาบและมาจงส่งภาวะแล้วแต่แบบมือนี่ละพอนี่ละพอได้บอกหมอลำลือเสียเสียงไต่ฝ่าฟาดมาโหลดน้องลาเสมักแขกแนวใดประวัติศาสตร์ของไทยหรือเสียเอาเมืองนอกมีแนวใดใครออกงัดตู้มาเสียงบ่ต้องยำต้องเก่งแข้งก่อนสอนบาปการทางล่ำการทางล่ำเนี่ยมันมีหลายศาสตร์หลายรถบทตอนประเภทเล่าลำก่อนให้เหมาะสมลึกซึ้งลำให้เด็กน้อยฟังต้องลำก่อนแบบหนึ่งในแผนกอบรมตามสมัยสร้างคมศึกษายกใหม่ลำให้พวกคนใหญ่คนเฒ่าคนโท ลำก่อนนาลำก่อนโม่ก่อนบุญก่อนบาปอธิบายให้ทราบในศีลเกณฑ์ฐานอธิบายเหตุการให้เหมาะสมหลักแรงสาธุมาสี่แจ้งเหตุบ้านการเมืองให้อายทิศให้อายเสียงฟังดูรู้ทราบรู้จักกอมจักกาบพ่อแม่ของโตให้รู้จักคนโน้คนนั่งคนนาพุทธมะพะธามากล้นจนเหลือผู้โยไตโยเหนือผู้โยไตโยเหนือกำแก่แปรบอกแต่ว่าตกแต่ว่าดอกสูงต่ำดำขาวไว้ผู้จักคนดำมาคนลุงคนป่าสาในทายายมามาเหตุผัวของเมียผู้โยไตโยเหนือเหตุของของญาติรับเดิมพอรับไม่พวกนักปราชญ์สู้มูหูสูงแต่สติชักจุงให้บามเป็นมันเทียงมันจังเข้าเรื่องน้ำว่าเป็นหมอยาแม่น้องจะสลัมใส่ขอใส่พินใส่แสงเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อกสิโตสีแข่งกันแท้จริงๆและมิหลักอาอีกจะสมเป็นนักโตผู้ลังคนปาดทั่วรอยมากเหลือเกินพมสั้นลันเสือมานำเลยพองในสร้างเสียมาลำใส่กองของพินซอบผมนี่เห็นแต่หมอผมนี่เห็นแต่หมอลำขอท่านกินเท่านั้นก็สิเหตุแต่สันดีกว่าเขาลำประกอบโบสแนะนำมันต้องมีคนค่ามันจังสมเก่าซาตอบด้วยสวยดีฟังในสิเปิดบินที่การล่ำข้างเลกเป็นปฐมมาแหกล่ำให้เด็กฟังงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดแม่ใหญ่สีแล้วว่ามักบักมีงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดอ้าว โอ้ยมันก็ของเด็กน้อยน้ำมาวาใส่ของผู้ใหญ่มันก็บ่เข้ากันละเนาะ
อันล่ำอยู่ดีๆจะไปงัดทางงัดไปหาซับหน่อไม้ทางพุ่นเจ้า
เอากะรับให้เด็กน้อยฟัง เออว่าเด็กเอ๋ยเด็กน้อยว่าเด็กเอ๋ยเด็กน้อยความรู้จะจักดอยเดี๋ยวมาเล็กศึกษาและขั้นเมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชาเป็นเครื่องหาเลี้ยงจิบสำหรับตนได้ประโยชน์และสถานประการเรียนจงภาคเพียรไปแต่จะเกิดผลกระถึงลำบากดักตำก็จำทนในมันเกิดเป็นคนควรมันขยันเลยนี่ลันเด้อลูกลาตั้งท่าทางเรียนพยายามภาคเพียรไปเด้อบักลาเด็กวันนี้เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่วันนาตั้งท่าอดทนหาประโยชน์ใส่ตนภาคเพียรเขียนอ่านให้คอยฝึกคอยผ่านเรียนรู้ดูเห็นเอาให้มันได้เป็นเอาให้มันได้เป็นนายผู้เด้อเท่าอนาคตเสก้าวขังหนามาหากะพ่อรู้วิชาชูเรื่องตึงฟังโอ้ยคนเอ้ยโอ้ยคนเอ้ยพ่อแม่ใส่กะยะอังแลนจันหันไว้คนบอลลู่หนังสือเขานี่ว่าบอดตาใสตาปังตาป่าย่ำเขาดงเขาป้าดงนั่นไม่เสืออย่าไปเด้อทิศเหนืออย่าไปเด้อทิศเหนือเขาเขียนใส่ไปโอ้ยคนเอ้ยโอ้ยคนเอ้ยกะสิอ่านบอนได้เสือสร้างกลางดงสิเดินไปใต้หงเสือกินมับมังพอรู้จักคำสั่งตาบอดหมอดในเขาเขียนมาแนวใดก็บ่เห็นบ่ฮู้ว่าจังใดก็บ่รู้จากฟองทางเดินอย่าสะพากันเมินเด้ออีนางบากเท้าบาดนี้ล่ำไม่พวกสาวพวกเป้าซุ่มหมู่หูวองพวกกำลังข้าน้องเป็นสาวเบาโตดพวกคนนมพวกคนโสดฟังเบิ่งบทก่อนลำตะแม่คำสอนเหตุข้องของโลกเพิ่นบ้านเด้อคันเป็นสาวนี่เฮ็ดให้มันถูกโศกคำหำฮ้อนฮ้อนอย่าเป็นคนแสนงอนอีมาแลแท้แท้ชนิดแว่บอดแบดเกียดไงให้ไว้บ่อยากดีปานใดเป็นสาวเป็นบ่าวอันนั้นแล้วคำสอนเพิ่นก้าวพูดไว้ในของท่านพูดตามทำนองแบบแผนแผ่นสีคือว่าเป็นสาวนี่ให้คือกี่ดอกบักม่วงพระนางเอ๋ย วนา ต่างเศร้าไม่แห้งไปนำสันตัว หมอลำนี่ฝืนไปบ่ได้เด้ เออ คันเห็นผู้ฟังกันบ่ซอยผู้ฟังรักษาสุขภาพนี่บ่ท่านได้พ่อเข้าความดันเบาหวานขึ้นกับพองกันเด้ เฮาก็ต้องซ้อมเบิ่งไปน้ำคันหางเครื่องเป็นตะเมียเฮาก็อวยใส่มาล่ำให้ผู้เฒ่าฟังซะตัวอืมบอกลูกบอกหลานเตือนสติเตือนตนเพิ่นว่าเป็นสาวนี่ให้คือกี่ดอกบักม่วงให้คือดวงดอกไม้ไม้หอยกินข้าจรยามาลมแลนท่อนเถวยกินอินทวาสบาตาไปมองพองสะอ่อนหอมพุ่งเพศก็คือห้องหาวมาอยู่ ลีปอนแอนมาดสิโยละญาติยาวถนอมพื้นให้คอยเดิน แม่นสีกังปีกกังให้ข่าวภาพคือนกแล้วทุกขาเดินเหมือนมองให้ปากจ้าหัวยิ้มลิ้มศพน้องนวลละอองพูดออกยาผะเจอเพอเจอระวังลิ้นสิปีนหันก่อนสิจ้าออกนั้นอย่าเลี้ยวไหลมันยาก่อนสิจ้าคำใดให้กันใจร้องเบาเอาแต่ความเดียวดานจะออมหอมกินอย่าให้เป็นโบ นทินสัพพยอพอพิงกิ่งแล้วจังค่อยจาดีที่สุดละน้องลาอย่าตัวแม่อำพางกับบาดเดินนำทางอย่าโลดพ้นต้นเต้นคือนกเต็นต้นน้ำว่างามตาสักกะน้อยพ่อยแต่สิวสวบอมยมได้แล้วแซวนี้พูดออกไปมีแต่ผีปอบคันปีนปันสัมมาแก่พองตอเหลลมล่วงได้กวงหัวอีกน้องเบาบ่มองลือเพียงเข่งข้างทางดาหาหรือผีปอบคันได้มันใส่ใส่สมองอย่าเป็นเออนาดน้องระวังน้อยพ่อยเสียงอย่าได้มีคำเคียงรบกวนนวลอายหญิงและชายนายน้องพวงขน้องเป็นนมอยู่ในภูมิสภาพเหินกำลังขึ้นละโมละแวงพ่อแม่แพงพ่อแม่เลี้ยงสุดที่รักปานดวงใจท่านลูกดีพ่อแม่เฮากะใจใส่เสื่อนในมโนกวงถ้าลูกขวงคัดลาวเท ทั้งมังมุนหยังกะคุณเอ เตอยากอายบ้านผู้เพิ่นยันแม่นบ่แม่ขั้นลูกดีว่านั่นกะเบยเบิกเหลือที่สุดพ่อยินดีตามอูดประเสริฐมาให้เฮามมพ่อกับแม่เปรียบดังพมของเฮาจริงแท้ยะแย่แสเหยียบขึ้นคมเทียนตลอดตอดมุมจริงแท้แม่เฮากับบูซาแทบเท่าเข่าบอนถึงนอนกันถึงวันศีลวันพระวานะโมสามครั้ง ว่ามาตาปิตุลังว่าวันทามิหัง นึกถึงคุณนังเจ้าสองพระองค์พวมว่าคุณบิดาคุณมารดา กราบบูชาแทบเท่า ขันสาแล้ว จังคอยนอน โอ้ยใส่ จังว่าคอยนอนเด้อละนาง โอ้ยนอโอ้ยนอ โอ้ย สมาคือตลาดนัดแถนอฮานี่ เอา เมื่อนี้ถือว่า เป็นอย่างจังว่าจังสันนึกถึงคุณพ่อคุณแม่คือกันกับผู้เป็นลูกหลานเหลนหลอน ผู้เป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนเป็นหลอนของคุณพ่อเหลี่ยม คุณแม่ศรีนวยอุ่มจานคุณพ่อสมานบุตรกำพี ครับ เออเสียเตยยีดอกแต่ว่าเอามองหนีสะก้อน มองความกตัญญูกตะเวทีตา ต่อปีดอดมั่นดานี่ละในเมื่อพลมเสียหายตายเสียจากไปแล้วผู้เป็นกุลบุตรกุลธิดาผู้เป็นลูกหลานเหลนหลอนก็ต้องระลึกเห็นคุณงามความดีของคุณพ่อเหลี่ยมคุณแม่ศรีนวยอุ่มจานคุณพ่อสมานบุตรกำพี ผู้เพิ่นเคยเป็นบรรพบุรุษเคยสร้างน้ำคุณงามความดีไว้ผู้ลูกหลานเหลนหลอนก็ต้องตอบบุญแทนคุณฐานะเจ้าภาพเมื่อก็ตอบบุญแทนคุณก็คือทำบุญมหากฐินเพื่ออุทิศส่วนกุศลไปหาคุณพ่อเหลี่ยมคุณแม่ศรีนวยอุ่มจานคุณพ่อสมานบุตรกำพี อ่านี่ละมองสำคัญนะนะอืมเตยกะจังเตยท้อเสียฟ้าฟังไปซ้ายลูกหลานบ่นี้ไงดอกไข่ก้าวมองที่เป็นบุญนี่สะกอน คือความหมายมือนี่คุณพ่อบุญมากคุณแม่สำรวยทิวงศ์อันนี้ผู้เป็นน้องเขยน้องสาวอยู่ไสน้ออีพ่อบุญมากกับอีแม่สำรวยเฮานี่เนาะ แล้วก็คุณแม่เสงี่ยมคุณพ่อสุภมิตรสุดหอมอันนี้ผู้เป็นบุตรสาวบุตรเขยคุณแม่เสงี่ยมพ่อใหญ่สุภมิตรอยู่ไสน้อ ลูกหลานบ่ายยาวๆไปเด้อครับเออแล้วก็มีท่านพลตำรวจตรี บุญเยี่ยมและก็คุณนายหรือว่าคุณแม่พิมพ์ประภาอุ่มจานผู้เป็นบุตรชายบุตรสะใภ้อันนี้พวกขากะไหวงามๆไปเด้อหาเจ้าภาพของเฮามีคุณแม่หนูเยี่ยนคุณพ่อทองใบ มุกทวัฒน์อันผู้เป็นบุตรสาวบุตรเขยกสิเป็นลูกสาวละอีแม่หนูเยี่ยมอยู่ไสเนาะแม่หนูเยี่ยมอยู่ไส เอ้ยลูกเต้ากับว่าได้ลงไปหาเนาะบ่ายเงาๆโลดเด้อมันใกล้หกทุ่มพอแห้งแล้วเด้ เออคันว่าเขิดน้ำปูยาคันว่าเขิดน้ำอีพอเหลี่ยมอีแม่สีน้วยอุ้มจานอีพอสมานกำพีไก่ผ้ากันแตงผ้าเขาสะเด้อ แตงผ้าเขาเล่าเคยกินเคยอยากยังให้แตงใส่ผ้าเขามาลูกเต้าสิได้เอิญ เอิญตามพิธีกรรมของศิลปินหมอลำให้พอเรากินเขากินน้ำแล้วก็ไปบ่อนเขาบ่ได้หาบ่อนป่าบ่ได้ซื้อตามความเสือของเฮาบาดนี้แล้วผู้ขาในฐานะเจ้าอ่านบ่เบิดเอออ่านบ่เบิดจังไดบ่ติว่าอ่านบ่เบิดยังกะลิงยังเหลียไผ ยังเหลือหมอลำชาตีคุณเพ็ญศรีอุ่มจันนี่เจ้าคือบ่ไรให้มันเบิดมาเป็นบริวารเมื่อนี้สาธุสาธุเด้อ ในฐานะผู้ข้าเป็นบริวารการเสพซองสลองงานขอเอิญหาคุณพ่อเหลี่ยมคุณแม่สีหน่วยอมจานคุณพ่อสมานบุตรกำพี่สกรเอิญเฮ็ดหยัง เอิญให้รับทราบว่าเมื่อนี้ลูกหลานเหลนหลอนได้สร้างน้ำทำบุญมหากฐินอุทิศส่วนกุศลไปหาดวงวิญญาณของเจ้าสาธุเด้อดวงวิญญาณของเจ้าทั้งสามสถิตแทนแดนวิมานกดีทอนเหลืออยู่ในนรกกี่เผาถึงหอนอยู่ในสาคอนน้ำภูเขา หรือกลางป่า เด้อพ่อเหลี่ยมแม่สีมวย พ่อสมานเอ้ยอยู่ในอากาศป่าเลยล้อทาอยู่บนใด มาซาเด้อดวงวิญญาณทั้งสามเอ้ยมาเบิ่งเอากองบุญเลอพอเอ้ยมีหอดผ้าสีเป้าผ้าสลองเส้นลายใหม่ มีปัจจัยของ อันส่วนเงอละวะคำแก้วศรัทธามีใจแผ่วเพื่อนหวังเท ท่านทอดหวังให้หอดพ่อเจ้าหวังให้พ้นดอกหมู่มานบาทนี้แล้วตลอดผู้อยู่บ้านผู้สั่งก่อกองกุศลเออคณะเจ้าภาพเฮาเด้อให้มีกำไรผลส่ง ขึ้นมาหาเจ้าขันแบดแม่ทางพ่อก็ให้ไหลมาเข้า ในกระเป๋า เด้อเป็นเหมือน เจ้าภาพเฮาเด้อมีความสุขลาบเลื่อนเจริญขึ้นดอกกว่าหลังทั้งผู้เฮ็ดผู้สร้างผู้สดมากเหลือหลายอีกกับคุณพ่อเหลี่ยมแม่สีน้อยอุ้มจานพ่อสมานบุตรกำพีพวกเราตายให้มีสุขทุกยาบนละเข้ามาไกล บาดข้าไปทางนาพุนพุนลาพลาเกิดศาสตร์ไม่ จังว่าสาธุสาสาธุเด้อ ขอให้ดวงวิญญาณทั้งสาม ขอละตัว กันป่ามาเฮ ขัดมาพี เทียพลทาน ดอกพอ โอ้ยนอโอ้ยโอ้ย น พระคุณของแม่ สว่าเพิ่นสิเลี้ยงเฮาได้ใหญ่มาอู้ แฟนเพลงกล่อมแม่ยอมสู้ทนแกรักลูกแกทุกคน แม่ยอมทนทุกตัวเป็นเกลียว คนเดียวเท่านี้เรามีแม่เราผู้เดียวไหลเราจะเลี้ยวแม่ผู้เดียว แม่ ของผู้ใด ให้สุขภาพคุณแม่แข็งแรงเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าไออย่าหนาว เบาหวานขึ้นก็ให้สวงให้เศร้าความดันขึ้นก็ให้ลดลงพอดีพองาม แฟนเพลงกล่อมแม่ยอมสู้ทนแกรักลูกแกทุกคน แม่ยอมทนทุกตัวเป็นเกลียว คนเดียวเท่านี้เรามีแม่เราผู้เดียวไหลเราจะเลี้ยวแม่ผู้เดียวแม่ ของผู้ใด สาธุให้สุขภาพแม่แข็งแรงเด้อแม่สุขูสุขคนนั่นล่ะ